คือไอ้เรื่องเซตเนี่ยนะถ้ามันมีรูปเนี่ยมันจะง่ายถ้ามันไม่มีรูปอ่ะเราต้องคิดใช่ไหมเราต้องจินตนาการเราต้องวาดรูปเองมันก็จะค่อนข้างยากนะครับ เพราะนั้นทำข้อ11ก่อน กำหนดให้เนี่ย0 1 2 3ฮะเหมือนคล้ายๆข้อเมื่อกี้ เป็นเซต A สับเซต A ที่ไม่มี0เป็นสมาชิกมีกี่เซตอ้าวคิดเหมือนเมื่อกี้เลย น้องจะลองคิดเองไหม
ได้
เอาไป2นาที เอาล่ะ ก็วิธีคิดอันเนี้ย พี่จะใช้ทั้งหมดใช่ไหมทั้งหมด ลบ0ฮะ ถูกปะคิดเหมือนกันปะ เนาะก็คือทั้งหมดลบอันที่มี0ครับ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าทั้งหมดน่ะมันคือ1 2 3 4มันคือ2ยกกำลัง4ครับ แล้วก็ลบด้วยอันที่มี0ครับ อันที่มี0ก็ต้องมาคิดเนาะ มีหลายซีรีส์เลยอ่ะอันที่มี0ก็จะมีซีรีส์0เซตว่างไม่เอาอยู่แล้วล่ะซีรีส์1นะฮะ0อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ซีรีส์2ก็คือ0 1 0 2แล้วก็0 3แล้วก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าเราสนใจแค่3ตัวถูกปะ แล้วก็มี ซีรีส์3ก็คือ0 1 2 0 1 3ถูกไหมฮะ แล้วก็ อะไรวะ ต้องเอา0นะซีรีส์3ต้องเอา0ไว้โอ้อันนี้คิดเยอะหน่อยนะ0 1 2 0 1 3ทีเนี้ยมันก็จะต้องเป็นขึ้นต้นด้วย0นะ0แล้วตัวต่อไปไม่ใช่1ตัวต่อไปเป็น2ครับ0 2 3ถูกปะ0 2 3แล้วมีอีกไหม เหมือนจะหมดใช่ปะหมดยัง
น้องก็คง
หมดแล้วเนาะซีรีส์3แล้วก็ตัวมันเอง0 1 2 3เนี่ยมีเท่านี้ฮะ ทั้งหมดกี่ตัวนับที่1 2 3 4 5 6 7 8ตัวเพราะนั้นอันนี้คือเลข8นะครับ2กำลัง14คือเท่าไหร่วะ16ใช่ป่ะ16ลบ8 8ลบ8เหลือ8เก่งมากฮะ คิดอย่างนี้ป่ะ โอเคเยี่ยม